สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามีเทคนิคดีๆในการเลือกใช้หลอดไฟ LED มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะพี่เจ็บ
อ่ะเดี๋ยววันนี้พอเราฟังกันแล้ว เราจะเลือกหลอด LED ได้คุ้มค่ามากที่สุด จริงๆแล้ว LED เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ ทุกคนรู้จัก LED อยู่แล้ว เลือกหลอดไฟ LED แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราตั้งคำถามว่าจะไปซื้อหลอด LED ยังไงเนี่ย หลายๆคนอ่ะผมยังเชื่อว่ายังสับสนอยู่ ยังมึนงงอยู่ว่า เฮ้ย จะเลือกยังไงดี ซึ่งปกติแล้วข้างหลอด LED เนี่ยมันจะมีทั้งค่า K ค่า W ค่าลูเมน ค่า แอล เอ็ม ค่านู่นค่านี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราค่อยๆแจกแจงให้ฟังว่าค่าแต่ละค่าเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องของประสิทธิภาพของหลอดไฟยังไงนะครับ
เรามาดูกันที่ค่าแรกเลยค่ะ คือค่าอุณหภูมิสีของแสง คือค่าเคลวินนั่นเอง ปกติแล้วพี่เจ็บเลือกหลอดไฟผิดสีบ่อยๆไหมคะ
ปกติพี่อ่ะไม่ค่อยผิดหรอก แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราไหว้วานให้คนในบ้าน โดยเฉพาะแม่บ้านเนี่ย ไปเลือกเนี่ย เราบอกเอาแสง warm white นะ มา daylight ทุกทีเลยแล้วมันก็อย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วก็เป็นปัญหาในบ้าน อ่าเตยมีเทคนิคไหม
อืม เตยมีกราฟกราฟหนึ่งค่ะ ที่แสดงโทนสีให้ชัดเจนเลย คือแบ่งเป็นสองโทนสีนะคะพี่เจ็บคือโทนสีส้ม
อืม อืม
แล้วก็โทนสีฟ้านะคะถ้าสมมติว่าพี่เจ็บเลือกที่
อืม
หกพันห้าร้อย เค
อืม
นั่นก็แสดงว่าหลอดไฟที่พี่เจ็บเลือกมา มันเปล่งเป็นแสงสีขาวนั่นเองค่ะพี่
อ่าหมายความว่าต่อไปถ้าเรามีกราฟกราฟนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมานั่งจำแล้วใช่ไหมว่า daylight คืออะไร warm white คืออะไร ข้างกล่องมันจะเขียนบอกอยู่แล้ว มันจะมีค่าค่าหนึ่งที่เตยบอกก็คือมีค่า K กำกับด้านหลังตัวเลข
อืม
เช่น สองพัน เค สามพัน เค หกพันห้าร้อย เค ก็แค่เอามาเทียบกับกราฟกราฟนี้ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมครับเตย
ใช่ค่ะ
อ่า ถัดมานะครับ ตัวเลขถัดมาที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือค่า W กับค่า แอล เอ็ม หรือ ลูเมนนั่นเอง ผมค่อยๆไล่ไปทีละอันแล้วกัน ค่า W เนี่ยมันบ่งบอกถึงกำลังการกินไฟของตัวหลอดหลอดนั้น เราก็จะเห็นตัวเลขตัวหนึ่งแล้วตามท้ายด้วย W หมายความว่ายิ่งเยอะก็ยิ่งกินไฟเยอะ แต่ในทางเดียวกันค่า
ใช่
แอล เอ็ม ก็จะสูงตาม ผมอธิบายสั้นๆแล้วกัน แอล เอ็ม หรือ ลูเมนเนี่ยคือค่าประสิทธิภาพในการเปล่งแสง เลือกให้เยอะๆก็จะสว่าง อันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลย แต่มันก็จะตามกันมา ก็คือยิ่งเราเลือกสูงเท่าไหร่ทั้งค่า W และค่า แอล เอ็ม ค่าใช้จ่ายก็จะสูงตามไปด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ
อ่า ทีนี้มันก็เลยต้องเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วเราจะเลือกยังไงดีอ่ะ จะ balance ยังไงดีระหว่างค่า แอล เอ็ม กับค่า W ที่ทำให้ประสิทธิภาพของหลอดไฟดีที่สุด เราเรียกค่าค่านี้ว่าลูเมนต่อวัตต์ หรือค่าประสิทธิภาพของหลอดไฟ พี่มีตัวอย่างมาแนะนำให้เตยดู สมมติวันนี้เราไปเลือกหลอด เราเรียกกันหลอดประเภทนี้เราเรียกว่าหลอดตะเกียบเนาะที่เราคุ้นเคยกัน เราจะใช้คำว่าหลอดตะเกียบ เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นเทคโนโลยีสมัยเก่าเลย กับหลอด LED ที่เป็นเทคโนโลยีปัจจุบัน พี่เอาหลอดสองหลอดเนี้ยที่มีค่าความส่องสว่างเท่ากันอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ ลูเมนนะครับ
อืม
แต่หลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยกินไฟไปถึง สิบสี่ วัตต์
อืม
ในขณะที่หลอด LED เนี่ยกินไฟเพียงแค่ เจ็ด วัตต์ พอเราเอาตัวเลขตัวเลขนี้มาหารกัน เราจะได้ตัวเลขค่าประสิทธิภาพของหลอดไฟ ซึ่งเจ้าหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยทำได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ลูเมนต่อวัตต์ ในขณะที่ค่า LED เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ลูเมนต่อวัตต์ หรือ trick ง่ายๆก็คือว่าให้เราเลือกตัวเลขที่สูงๆเอาไว้ยิ่งสูงยิ่งมีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าอยากให้มันมีความคุ้มค่ามากขึ้น เตยมีทริคแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ดังนี้ค่ะ สังเกตที่ค่า ซี อาร์ ไอ นะคะ ถ้ามีค่าเข้าใกล้ หนึ่งร้อย ก็แสดงว่าเราเห็นผลแอปเปิลน่ะ ชัดเจนขึ้นมากเท่านั้นค่ะ
จริงๆแล้วค่า ซี แอล ไอ คือค่าความเสมือนของแสงนะ เราก็ลองเลือกให้มีความเสมือน ไอ้คำว่าความเสมือนเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนภาพจริงที่สุด
ใช่ค่ะ
ซึ่งข้างกล่องก็จะเขียนบอกอยู่แล้ว ซี อาร์ ไอ มากกว่า ห้าสิบ ซี อาร์ ไอ มากกว่า แปดสิบ เลือกให้สูงๆเอาไว้นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่าถัดมาคือค่าลูเมนต่อวัตต์ บางกล่องก็ระบุ บางกล่องก็ไม่ระบุค่ะ
มันก็คือค่าเมื่อกี้นี่แหละที่เราคุยกัน ก็คือเรื่องของค่าประสิทธิภาพนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถัดมาคือค่า power factor ค่าไฟแฝงนั่นเองค่ะพี่เจ็บ
อ่า
ก็คือถ้ามันยิ่งมีค่าเข้าใกล้หนึ่งมากเท่าไหร่ มันก็จะทำให้อุปกรณ์ของพี่อะประหยัดไฟมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
อ่า ไอ้ค่าค่านี้อาจจะไม่ลงลึกนะครับ แต่ว่ายิ่งค่านี้ต่ำเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งกินไฟ มันจะมีการกินไฟแฝงอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นล่ะครับเตย นอกจากนั้นก็จะดูเรื่องของของฟังก์ชันเนาะ
เอ่อ มันมีฟัง ฟังก์ชันพิเศษค่ะของ LED ค่ะ ก็คือเปิดกลางคืนปิดกลางวัน
อืม
แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ในหลอดเดียว
อ่า อันนี้ก็เป็นการเลือกเพิ่มเติมแล้ว
นะคะ
บางคนบอกว่าไปติดในพื้นที่ที่ไม่อยากไปเปิดไปปิดอ่ะ ก็ใส่ตัวนี้ซะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเปิดกลางคืนปิดกลางวัน หรือบางที่ต้องการเปลี่ยน mood and tone ในห้องบางห้องแล้วกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ แต่อาจจะไม่ใช่สีแดงตามที่เตยใช้อยู่ที่ห้องของตัวเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองเลือกหลอด LED ในท้องตลาดกันบ้าง
ค่ะ
พี่ลองไปหาข้อมูลในเรื่องของการเลือกหลอด LED โดยพี่ตั้งโจทย์แรกก่อนเลยก็คือว่าพี่อยากได้หลอดไฟที่มีค่าส่องสว่างที่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็แสงเนี่ยเป็นแสงสีขาวหรือ หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ โดยหลักการพิจารณาของพี่เนี่ยพิจารณาด้วยกันด้วยกันทั้งหมด สี่ หลัก ก็คือราคาประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็พี่แตกเรื่องของประสิทธิภาพออกมาเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็สุดท้ายก็คือพิจารณาเรื่องของปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
หลอดที่พี่หามานะเตย พี่หาให้มันต่างกันสุดขั้วเลย ไอเนี่ยทุกคนลองไป search ในเรื่องของตัวช้อปปิ้งออนไลน์ให้ดูก็ได้นะครับ ก็จะเห็นหลอดไฟที่มีราคาสูงราคาต่ำ
ค่ะ
หลอดไฟสองหลอด หลอดไฟยี่ห้อ A ทำค่าแสงสว่างได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมน แต่ราคาอยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อหลอดนะครับ ในขณะที่หลอดไฟยี่ห้อ B เนี่ยทำได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ลูเมน แต่ราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท ถ้าพิจารณาเรื่องของราคาเตยคิดว่าอันไหนน่าซื้อมากกว่ากัน
ถ้าเตยดูแล้วอ่ะ เตยเลือกที่หลอด B มากกว่าค่ะ
อ่า เพราะว่าราคาถูกกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ซึ่งแน่นอนล่ะหลักการเลือกของคนก็ราคาเป็นหลักอันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่อย่างที่เรามีเทคนิคในการเลือกแล้ว หลักต่อมาที่เราต้องพิจารณาก็คือเรื่องของประสิทธิภาพ เรามาดูกันว่าหลอด A เนี่ยทำได้ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะเตย แต่กินไฟเพียงแค่ สิบสาม วัตต์ ในขณะที่หลอด
อืม
B เนี่ย ประสิทธิภาพของการเปล่งแสงเนี่ยน้อยกว่า แต่กินไฟมากไปถึงกี่วัตต์นะเตย ยี่สิบเอ็ด วัตต์ ใช่ไหม
อืมอย่างนี้นี่เองพี่
พี่มองไปสไลด์ไม่เห็นแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะพอเราหาประสิทธิภาพกันออกมา เราจะเห็นว่าเจ้าหลอด A เนี่ยค่าลูเมนต่อวัตต์มีค่าที่สูงกว่า ทีนี้พี่ตั้งคำถามเพิ่มเติมกับเตยเพิ่มเติมกับเตยแล้วกันนะครับว่าถ้าหลอดหลอดนี้ถูกเอาไปไว้ในห้องห้องหนึ่งหรือหน้าบ้านก็ได้ที่จำเป็นต้องเปิดสัก สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน เตยคิดว่าหลอดไหนอ่ะมันจะคุ้มค่ามากกว่ากัน
โอ้ถ้าสิบสองชั่วโมงเลยเหรอคะพี่ถ้าสิบสองชั่วโมงอะเตยมองว่าเป็นหลอด
อ่า
A มากกว่าค่ะพี่
หลอด A มากกว่า เพราะว่าประสิทธิภาพดีกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะมองว่าแล้วประสิทธิภาพดีกว่ามันส่งผลตรงยังไงอ่ะ พี่ก็เลยทำเป็นคอร์สมาให้ดูว่า ถ้าเอาหลอด A กับหลอด B มาเปิด หนึ่ง ชั่วโมง กินไฟไม่คุยกันที่วัตต์แล้วนะ คุยกันที่กินไฟไปกี่บาท
อืม
อ่ะเจ้าหลอด A เนี่ยกินไฟอยู่ชั่วโมงละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทหรือ ห้า สตางค์ ในขณะที่หลอด B เนี่ยกินไฟอยู่ที่ เจ็ด สตางค์ ตัวเลขอาจจะดูต่างกันน้อยใช่ไหมเตยแต่พี่ตั้งคำถามกับเตยอย่างนี้ว่า
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วหลอดไฟเตยอ่ะ สมมติเปิด สิบสอง ชั่วโมง ใช้เวลากี่ปีในการเปลี่ยนหลอดครั้งหนึ่ง
ประมาณสองปีนะคะพี่
สองถึงสาม ปี
ใช่ค่ะ
ถูกไหม แปลว่าเราต้องจ่ายค่าไฟให้กับหลอดหลอดนี้เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปี พี่ยกตัวเลข สาม ปีแล้วกัน เป็นตัวเลขที่คลาสสิกดี
ค่ะ
นะครับ พอเราคิดว่าเราต้องจ่ายไฟให้กับตัวเลขของสองหลอดนี้ระยะเวลา สาม ปีเนี่ย เจ้าหลอด A เนี่ยใช้ไฟไปอยู่ที่ เจ็ดร้อย ประมาณ เจ็ดร้อย บาท ในขณะที่หลอด B เนี่ยใช้ไฟไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท เห็นไหมเตยว่าตอนแรกที่เราบอกว่าไอ้หลอด
อืม
A เนี่ยกินไฟเนี่ยค่าหลอดไฟเนี่ยแพงกว่าเท่าตัวหนึ่ง แต่พอใช้ตลอดอายุการใช้งานเนี่ยมันสามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าหลอด B ถึง สามร้อย บาทเลยทีเดียว
อืม
และแน่นอนว่าในบ้านเราอะครับ เราคงไม่ได้มีหลอดไฟแค่หลอดเดียวถูกต้องไหมครับ เราจะมีสักสิบหลอด ยี่สิบ หลอดแล้วแต่ความใหญ่ของบ้าน การเลือกหลอดที่มีประสิทธิภาพดีกว่าก็น่าจะส่งผลที่ดีกว่าถูกต้องไหมเตย
ใช่ค่ะพี่
อ่านอกจากนั้นค่าอื่นๆที่พี่เอามาพิจารณาที่เขียนข้างกล่องก็คือเรื่องของค่า ซี อาร์ ไอ ค่าเสมือนจริงของแสง หรือเรื่องค่า power factor เจ้าหลอด A ก็ทำได้ดีกว่า ถ้าบอกอย่างเงี้ยหลอด A ก็น่าสนใจถูกต้องไหมเตย
ใช่ค่ะพี่
แต่ว่าใดๆก็ตามเหรียญมันมีสองด้านเนาะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นบางพื้นที่ที่เตยบอกว่าเตยแค่ต้องการส่องสว่างเปิดแค่สักปีละครั้งสองครั้งห้าครั้งสิบครั้ง การเลือกหลอด B ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่แพ้กันถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
พอเรารู้กันแล้วนะคะว่าวิธีการเลือกหลอดไฟ LED ควรจะเลือกแบบไหน
อืม
แบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเปล่า
อืม
เราลองมาดูตัวอย่างแล้วก็ประโยชน์ของหลอดไฟนั้น
อืม
กันดีกว่าค่ะพี่
อืม
ก็คือเรื่องแรกคือเรื่องอายุการใช้งานของหลอดไฟ LED ซึ่งหลอดไฟ
ครับ
LED อ่ะมันมีอายุการใช้งานได้นานกว่าหลอดไฟทั่วไป สามถึงห้า เท่าเลยค่ะพี่เจ็บ
อ่า
แล้วก็เรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะพี่เจ็บได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวหลอดไฟ LED อะค่ะ มันไม่ก่อให้เกิดสารอันตรายต่อร่างกายเหมือนหลอดฟลูออเรสเซนต์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่เกิดแสง ยู วี ที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังด้วยค่ะ
อ่า จริงๆ แล้วเตยกำลังจะบอกว่า บางคนเลือกไปแล้วแต่ยังลังเลใจ หลอดที่บ้านก็ยังไม่เสีย
ใช่ค่ะพี่
เปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดี อันนี้ก็เป็นข้อดีเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันว่าหลอด LED มันดีกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ยังไง
ใช่ค่ะแล้ว
สุดท้ายนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าการเลือกหลอด LED เนี่ยก็ยังยากอยู่ อาจจะสับสนอยู่ พี่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
ยังไงคะพี่เจ็บ
จริงๆ แล้วปัจจุบัน Factory Max ของเราอะครับ เราจัดจำหน่ายในเรื่องของหลอด LED ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของหลอด bulb light หรือหลอดตะเกียบที่เราแสดงตัวอย่างให้เห็นเมื่อสักครู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นแต่เรื่องของหลอด High Bay หลอดไฟส่องสว่างถนน หรือหลอด ที แปด หลอดยาวๆที่เราคุ้นเคยเนี่ย เราก็มีจัดจำหน่ายทั้งหมด ถ้าอยากเลือกให้คุ้มค่าจริงๆ ติดต่อมาที่เราครับ Factory Max